สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงสะท้อนน้ำช่อง ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบเอ็ด ยุคที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันอบอุ่นและพลังบวก วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ยุค เก้าสิบเอ็ด เป็นยุคที่น่าจดจำ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนที่เราชอบดูในเช้าวันเสาร์ เพลงฮิตที่เราฟัง หรือแม้แต่ของเล่นที่เราเคยเล่นกันในวัยเด็ก ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงการ์ตูนที่คุณชอบดูในเช้าวันเสาร์กันนะครับ อาจจะเป็นการ์ตูนอย่างโดเรมอน หรือการ์ตูนวันเสาร์ที่เราตื่นเช้ามานั่งดู พร้อมกับขนมปังปิ้ง และนมอุ่นๆ มันเป็นช่วงเวลาที่แสนสุขใช่ไหมครับ การ์ตูนในยุคนั้นไม่เพียงแต่ให้ความบันเทิง แต่ยังสอนเราเกี่ยวกับมิตรภาพ ความรัก และเก่าอ่านทำความดีด้วยนะครับ ลองนึกถึงตอนที่โดเรมอนช่วยโนบิตะ หรือการผจญภัยของการ์ตูนอื่น ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจ ถ้าคุณมีการ์ตูนที่ชอบในยุคนั้น อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ เราอยากรู้ว่าคุณคิดถึงการ์ตูนไหนมากที่สุด และถ้าคุณชอบพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อน ฟังด้วยนะครับ เพราะเราจะมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังอีกมากมาย มาต่อกันที่เพลงฮิตในยุค เก้าสิบ กันบ้างครับ เพลงที่เราฟังกันในยุคนั้นมีหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อป เพลงร็อก หรือแม้แต่เพลงลูกทุ่งที่เราชอบร้องตามกันในงานเลี้ยง มันทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยพลังบวกจริง ๆ ลองนึกถึงเพลงที่คุณชอบฟังในยุคนั้นกันนะครับ เช่นรักเธอเสมอ หรืออยากให้เธอรู้ ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความหวังในชีวิต ถ้าคุณมีเพลงที่ชอบในยุค เก้าสิบ อย่าลืมแชร์ให้เราฟังด้วยนะครับ มันจะดีมากถ้าเราได้ย้อนกลับไปฟังเพลงเหล่านั้นอีกครั้ง และพูดคุยกันถึงความหมายของเพลงที่เราชอบในตอนนั้น มันอาจจะทำให้เรานึกถึงความทรงจำดีๆ ที่เราเคยมีในวัยเด็กได้อีกครั้ง นอกจากนี้หางมีของเล่นที่เราชอบเล่นกันในยุค เก้าสิบ ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นยอดฮิตอย่างบาร์บี้หรือเลโก้ที่เราสร้างสรรค์จินตนาการได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ของเล่นเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรามีความสุข แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะและจินตนาการของเราอีกด้วย ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เรานั่งเล่นเลโก้ สร้างบ้านหรือเมืองในจินตนาการของเราหรือการเล่นบาร์บี้ที่เราสามารถสร้างเรื่องราวได้ตามใจชอบ ถ้าคุณมีของเล่นที่ชอบในยุคนั้น อย่าลืมบอกเราด้วยนะครับ มันจะเป็นการแบ่งปันความทรงจำที่ดีมากๆ และถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ เราจะได้มีคนมาร่วมพูดคุยกันมากขึ้น สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงความรู้สึกในยุคเก้า Individuals matter. We want to celebrate the end of our life. Hopefully, the experience will be enjoyable and be memorable.
When we go to Barbie, Friends, or Lanchester to eat Barbie doll, do we happen to hear? ในวันนี้หวังว่าคุณจะมีความสุขกับการย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ และอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป